สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูออมอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เรายังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่อยู่คะเด็กๆ สิบหก ใช่ไหมคะ เรื่องหินดินทราย งั้นวันนี้นะคะครูออมมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงมาให้เด็กๆทำได้ค่ะ เด็กๆอยากทำไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กอยากทำนะคะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะและเพลงนะคะ คุณครูออมจะมาร้องเพลงให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังเด็กๆต้องตั้งใจฟังและจำเนื้อเพลงนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงกันเลยค่ะ หนูมาลีเล่นหินดินทราย หินดินทราย หินดินทราย หนูมาลีเล่นหินดินทราย หินดินทรายมันคล้ายลูกกวาด หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยนั้นมีหินดินทราย เด็กๆจำเนื้อร้องกันได้หรือยังคะ ถ้าจำได้แล้วเราไปดูท่าประกอบการเต้นกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ท่าหนูมาลีค่ะ ให้เด็กๆเอามือชี้เข้าหาตัวเองนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ถ้าถ้าไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ เด็กๆต้องเอามือชูเหนือศีรษะอย่างนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็โบกไปมาค่ะ ท่าที่สามนะคะ ท่าหินดินทรายให้เด็กๆเอามือปั้นเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็สลับกันขึ้นลงไปมาแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆจำท่าที่ใช้ในการประกอบเพลงได้แล้ว งั้นเราไปนำเข้าสู่บทเพลงกันเลยค่ะ
หนูมาลีเล่นหินดินทราย หินดินทราย หินดินทราย หนูมาลีเล่นหินดินทราย ดินทรายคล้ายลูกกวาด หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยนี้มีแต่หินดินทราย หนูมาลีเล่นหินดินทราย หินดินทราย หินดินทราย หนูมาลีเล่นหินดินทราย ดินทรายคล้ายลูกกวาด หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย หนูมาลีไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยนี้มีแต่หินดินทราย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงของคุณคุณครูออมในวันนี้ คุณครูออมหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมไปออกกำลังกายตามคุณครูออมนะคะ วันนี้คุณครูออมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย